ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko ตอนนี้ก็อยู่กับซีรีส์ ไอ ดี ไก่สู่เทพนะครับ ก็คือบอกเลยว่าผมไม่รู้เว้ยว่าวันเนี้ยมันเป็นวันที่เปลี่ยนอีเวนต์เออ แล้วผมก็เลยทำคลิปไอ้กล่องสุ่มหรรษาไปจาก อี พี ที่แล้ว อี พี หก ก็เลยวันพฤหัสนี้ก็อาจจะลงสองคลิปเลย ก็ลงไปแล้วล่ะวันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ ก็คือการ์ดที่มานะครับ เป็นการเลหลังของตำนานลากอนนะครับ เอโรนี่ ซาโฮ แล้วก็ยุนลังนะครับ ก็เหมือน จี เอ็ม เขาจะหิวเงินนะครับ ก็ได้ทำการมาขายนะครับ costume เนี่ย ใครจะเอา costume สี่ตัวนั้นเลือกได้หนึ่งอันก็คือซื้ออันนี้นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ใครนะครับที่จะมีเอโรนี่ร่าง Evo แล้ว แล้วต้องการจะพัฒนาเป็นแบบ costume Evo อะ ราคาเนี้ยก็ แปดเก้าเก้า นะ คือใน ไอ ดี หลักอะผมมีแล้วเว้ย แล้วคือผมไม่ต้องการตัวไหนแล้วตอนนี้ คือที่จริงอะดากอนอะเป็นตัวที่เก่งมาก แต่ ไอ ดี หลักผม ผมอยากจะเก็บเพชรไว้ทำเว้นอื่นนะ แล้วเกมก็ได้บอกกันว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ตอนบ่ายครึ่งนะครับ จะรีอีเวนต์เป็นของน้องหมีนะครับ ความสามารถผมดูแล้วไม่ค่อยดี คือความสามารถแรกดี แต่ออฟรองของมันอะมันไม่ค่อยสวยนะ ก็คือเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเตะศัตรูได้เพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีนะ แต่อีกอันหนึ่งคือไม่ดีตรงที่ว่าเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำลายเมืองที่แบบเป็นเมืองที่ยังไม่ใช่แลนด์มาร์ค แล้วก็ยกเลิกทาสี คือผมส่วนตัวมองว่ามันไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเออ แล้วอีกจี้หนึ่งนะครับ ก็เหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่ดี คือได้เป็นแปน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายในตำแหน่งที่ยืน แล้วก็เมื่อตก ห้าพันทางก็มีโอกาสไปในแถวนะ คือถ้ามันได้แบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มทีละ ห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะดีกว่านี้มากเลย แต่มันไม่เพิ่ม เนี่ยแหละ เนี่ยแหละคือข้อเสียนะ ผมก็บอกเลยว่าที่ผมมาทำใน ไอ ดี ไก่สุเทพ เพราะผมอยากทำ คือสำหรับคนมีเพชรเยอะ บอกเลยว่าเวนเนี้ยสุ่มสนุกแน่นอน แต่ถ้าใครมีเพชรน้อยก็ข้ามไปเถอะครับ เพราะว่าถ้าได้การ์ดพวกนี้มา ถ้าได้การ์ดดีๆอ่ะ มาหนึ่งใบอ่ะ คือคุ้มเว้ย แต่ถ้าผมไม่ได้เนี่ย คือเกลือ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลย หกร้อยแรก หูได้อะไรเนี่ย Golden Gaze ไม่ค่อยรู้ความสามารถนะ การไปนี้ครั้งที่สอง อือหือ ไอสัตว์เกลือ เดี๋ยวลองสุ่มแบบทีละสองร้อยดู คือสุ่มแบบสองร้อยหรือหกร้อยก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าอยากลุ้นเยอะกว่าก็สุ่มทีละรอบดู ปั๊บ หู ปึ๊บ เนี่ย คือถ้าใครใจ ใครมีเพชรเยอะ สุ่มเวนี้สนุกเนี่ย อย่างเงี้ย คือเกลือมากเลยนะ หูไว้โมฮุน อือหือ โอเค ไอ้สัสเกลือว่ะทุกคนสำหรับ ไอ ดี ไก่สู่ที่ผมมาเดี๋ยวสุ่มกล่องนี้ดู ลาวิอองโรส ไหนดูดิมีเพชรอีกไหมเดี๋ยวรับของก่อน อือหือ น่าจะหมดละ แล้วก็เนี่ย เออเนี่ย login ก็ได้การ์ดนี้นะครับ ก็เก็บให้ครบเจ็ดอัน แล้วก็ มาแลกหินเพชรนะ หรือใครแบบอยากวัดใจเนี่ย อันนี้น่าน่าน่าลุ้นนะ ดูดิ ไอ้เชี่ย ถ้าได้การ์ดบนบนทีก็คือโหดเลยอะไอดีเรา โอเค การ์ดที่ผมได้นะ เป็นน้องเกสนะครับ ความสามารถอะไรเนี่ย ไหนดูหน่อย อยู่อันดับเก้าสิบเลย โอ้โห เมื่อตกพื้นที่ของฉัน โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง แล้วก็ไปในแถว อันนี้ถือว่าโอเคนะ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีภายในแถว เมื่อจบโทนกับดักสปริง ความสามารถมาลิงกิ้งกล้องมาก ไว้มูฮูนนะ ไว้มูฮูนก็ไม่ ก็เหมือนกันว่าเป็นการที่ ถือว่าได้มาสะสมละกัน ผมก็น่าจะเล่นเวล่าเหมือนเดิม เฮ้ย เกลือว่ะทุกคน เสียดายเพชรนะเนี่ย ถ้าเกลือเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการสุ่มให้ทุกคนดูว่า ถ้าใครใจแข็งเนี่ย แล้วมีเพชรเนี่ย ประมาณเนี่ย สุ่มแล้วได้ตัวดีคือคุ้มเลยเว้ย แต่ถ้าเกลือก็คือเกลือแบบผมเลย ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย